ท่านผู้ชม วันนี้ครับอยู่กับผมนะครับฟาร์มเกษตรลุงบ๊อบนะครับ ไปทำหลุมดักปลา นี่อยู่กลางทุ่งนาครับ เดี๋ยวพาไปทำหลุมดักปลากันนะครับ ติดตามกันเลยครับไปลุย เฮ้ย ติดปลาด้วย วันนี้มีปลาติดเบ็ด
เฮ้ย เฮ้ยปลาใหญ่ เอาจริง อย่า โอ้ย หืม กวนตีนจริง
ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้ครับ นี่ครับ เป็นสีดำนะครับ มันมีวิตามินมีโพมีพลังงานดีมากครับ ไปไปต่อ
ทำอะไร
ไป ถามแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเอาโคลนกันครับ ถึงเวลาเราจะลงไปเอาโคลนนะครับเนี่ยเป็นบ่อพันปีนะครับพันพันปีไม่เคยสูบนะครับ การทำหลุมต้องมีโคลนล่อปลานะครับ จะเอาไปใส่โคลนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเคลียร์ พื้นที่ก่อนนะครับเผื่อจะมีมงมีไม้มีเหล็กมีอะไรครับ ตรงนี้จะเป็น ตำแหน่งที่มีไม้เยอะครับเวลาเรากระโดดไปจะปลอดภัยจะไม่จมน้ำนะครับ
อ๋อ จริง
ผมยืนได้ครับมันไม่มันไม่ลึก
Okay.
มีงูครับ
หืม
ผมจะลงไปเอาโคลนตรงนู้นนะครับ ลึกประมาณ เจ็ดแปด เมตรได้ ขึ้นอยู่ที่โคลนหนาบาง แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวผมจะดำน้ำทดสอบปอดก่อนครับ ผมเคยตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นนะครับผมเคยดำน้ำนานมากนะครับ เกือบสองนาทีได้ครับ
Okay.
คุณจมน้ำหรือเปล่า
มีคนมาช่วย
<chuckles>
ครับผมจะลองทดลองปอดตัวเองก่อนนะครับว่าผมจะดำน้ำได้กี่นาทีนะครับ ตรงนี้สามารถมองเห็นผมได้นะครับ ครับตรงนี้สามารถมองเห็นผมได้นะครับ มันชัดขนาดนั้นเลย เองครับผมจะดำน้ำได้กี่นาทีครับคอยมานับกันครับนับวินาทีดูนะครับ ลบลบ ผมรักน้ำ ผมจะดำน้ำทดลองปอดตัวเองนะครับว่าผมจะดำได้ขนาดไหนเพราะว่าตรงนั้นมันลึก ต้องใช้เวลาเดี๋ยวผมจะทดลองก่อนนะครับ หนึ่งสอง ดูดไม่ได้น้อย ยกเลิกดูดไม่ได้น้อย ยกเลิก
ตอนแรกว่าจะใช้สายยางหลอกคนใช่ไหม
ใช่ช่วยไม่ได้
ทำไม่ได้เป่าไม่ได้เพราะอะไร
ทำไม่ได้ แรงดันมันเยอะและออกซิเจนไม่มีในยาง <laughs> น้ำจมูกเข้า
ทีนี้จะใช้ความสามารถตัวเอง
อันนี้ใช้ความสามารถตัวเองจริงๆแล้วครับ
มันมันมันนานกว่าสายยาง
นานกว่า
Okay.
นะครับว่าผมจะดำน้ำได้สองนาทีหรือเปล่าครับ
เหนื่อย นั่งรอแล้วกัน ตะไคร่เต็มหัวเลย
Okay.
ปัดตะไคร้เลย โหปลา
น่าจะเกือบถึงนาทีนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดเมตร โอเค เดี๋ยวเราไปเอาโคลนดู ออกซิเจนไม่พอหรือเปล่า รู้สึกเหนื่อย ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาให้เต็มนี่นะครับ ตอนนี้ลึกประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าจะรอดไหม
มันลึกมากนะครับ ยิ่งลึกแรงกดจะเยอะนะครับ
โอ้โอ้ลึกกว่าลึกกว่าเจ็ดเมตร โคลนโคลนหนัก
ยังจะเอาดอกบัวอีก ตัวเองจะตายอยู่แล้ว
โอ้หนักหนัก นี่ครับโคลนที่ ที่ผมดำเมื่อกี้ครับ มันจะออกสีดำๆ เพราะว่ามันอยู่ลึกและมันไม่เคยโดนสูบ ดังนั้นมันจะหอม สำหรับปลามันจะหอม
สำหรับคน
เหม็น ไปเดี๋ยวเราไป ทาหลุม ล่อปลา ปลาจะได้รู้ว่า สระนี้มันมาใกล้บ้านมันแล้วมันต้องขึ้นไปหาสระ โอเคครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเอาโคลนมาทา ทางขึ้นของปลานะครับ มันมาใกล้บ้านมันแล้วมันต้องขึ้นไปหาสระ
ชนนายเลย ชนนายอ่ะ ชนนาย ชนนาย ชนแรงเกิน
อยู่ใกล้เกินอยู่ใกล้เกิน
ชนแรงเกิน โอ้ย จะถ่ายสวยๆไม่ได้เลย
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเอาโคลนมาทา ทางขึ้นของปลานะครับ ผมจะเอาโคลนล่อให้ปลามันรู้ว่าเออตรงนี้มันมีสระมีบ่อใหญ่ครับ ผมจะไม่เอามือไปลูบอย่างนี้นะครับไม่เอามือไปทานะครับเพราะมันจะได้กลิ่นมนุษย์มันจะกลัวครับ ดังนั้นผมจะ โปะๆอย่างนี้ครับ โอเคหลุมนี้เสร็จแล้ว การทาโคลนไม่ยากครับไป โอเคครับ ตอนนี้เราเสร็จภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อาบน้ำแต่งตัว แล้วอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเราจะมา ดูว่ามีปลาขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับติดตามได้เลยครับ จะได้ปลาหรือเปล่าครับ เหลือให้ดูไหมครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
อะไร ดูดูหมาคุณจ้องแล้ว
น่าจะ มันเจาะครับ
มาดิจบแล้วพอแล้ว